สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่องเมาส์ทีวีนะครับก็มาถึงอัปเดตข่าวประเด็นร้อนรอบวันนะครับผมก็ในส่วนของเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับไฟไหม้ตลาดนะฮะตลาดยิ่งเจริญนะครับผมไฟไหม้ระทึกเลยทีเดียวนะโอ้โหมีสินค้าและแผงตลาดอะไรเงี้ยก็เสียหายพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ระทึกนะครับเพลิงไหม้ตลาดยิ่งเจริญบางเขนช่วงตีสามเจ้าหน้าที่ระดมรถรถดับเพลิงครับกว่า ยี่สิบ คันสกัดไฟวุ่นนะครับท่ามกลางพ่อค้าแม่ค้านะแบกของมีค่าหนีตายอย่างโอลหม่านนะครับไฟผลาญสองชั่วโมงวอดไปยี่สิบกว่าแผงนะครับเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบกว่าแผงขอไปครับสองร้อย สองร้อยกว่าแผงนะครับส่วนใหญ่เป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้รวมทั้งร้านขายทองด้วยนะครับที่ตั้งอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยเจ้าของเผยนะครับ ยืนดูไฟไหม้ร้านด้วยความเศร้านะครับทองในตู้โชว์วอดหมดนะครับเสียหายกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับรอลุ้นทองที่อยู่ในตู้เซฟประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลจะเสียหายขนาดไหนนะครับพยานยันนะครับต้นเพลิงครับมาจากร้านเบเกอรี่นะครับได้ยินเสียงแก๊สบึ้มนะครับก่อนลุกลามขณะที่คนในตระกูลตระกูลธรรมวัฒนะนะครับยันว่าไฟไหม้ครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความขัดแย้งของตระกูลในอดีตนะครับขณะนี้ยัง ประเมินความเสียหายเป็นตัวเลขยังไม่ได้นะฮะ ก็เหตุไฟไหม้ตลาดยิ่งเจริญนะครับครั้งนี้เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลาสามเวลาตีสามนะตีสามวันที่สองกรกฎาคมนะครับผมก็ร้อยตำรวจโทนะคีรีเอกบุญมงคลนะครับรองสวสอบสวนสน.บางเขนนะครับรับแจ้งเพลิงไหม้นะครับภายในตลาดยิ่งเจริญตลาด สะพานใหม่ แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนนะครับกทมไปตรวจสอบนะครับพร้อมประสานรถบรรเทาสาธารณภัยเขตบางเขนเขตสายไหมและใกล้เคียงกว่า ยี่สิบ คันที่เกิดเหตุนะครับผม อยู่บริเวณโซนตลาดสะพานไม้หนึ่งนะครับผมไฟไหม้ทั่วบริเวณอย่างรุนแรงพ่อค้าแม่ค้าต่างพากันแบกของมีค่าในร้านนะครับออกจากกองเพลิงเจ้าหน้าที่ต้องตัดไฟฟ้าปิดกั้นพื้นที่ก่อนนะครับเข้าระดมฉีดน้ำนานกว่าสองชั่วโมงเพลิงถึงจะสงบนะครับนายสายชนสวัสดิชัยนะครับผมก็อายุอายุวัยสามสิบสามปีก็เป็นผู้จัดการฝ่าย บริหาร ฝ่ายบริหารการตลาดนะครับกล่าวว่านะ บริเวณโซนที่ไฟไหม้นะครับนั้นส่วนใหญ่จะเปิดเป็นร้านขายของเครื่องใช้ร้านสังฆภัณฑ์นะฮะเบื้องต้นพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบน่าจะมีมากกว่าห้าสิบแผงจาก หนึ่งพันห้าร้อย แผงนะครับผมร้านที่ได้รับผลกระทบหนักสุดน่าจะเป็นร้านทองชื่อร้านทองชื่อร้านทองดีนะฮะถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดและธนาคารไทยพาณิชย์สาขาตลาดยิ่งเจริญนะครับผมถูกไฟไหม้เสียหายด้านหลังอาคารบางส่วนตลาดเปิดมาหกสิบห้าปีนะฮะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนครับส่วนผู้บาดเจ็บไม่มีนะครับเพราะขณะเกิดเหตุตลาดปิดทำการตลอด ปิดทำการแล้วนั่นเองนะครับ กระทั่งเวลา เก้านาฬิกานะครับยังมีกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากอาคารที่ถูกไฟไหม้และถล่ม ลงมาเป็นกองซากปรักหักพังเจ้าหน้าที่ต้องใช้น้ำฉีดไฟไฟนะครับให้ดับสนิทนะครับขณะเดียวกันนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับความเสียหายและประชาชนที่ผ่านมารอรถประจำทางยืนมองวิพากษ์วิจารณ์เหตุที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ ใช้เชือกกั้นแนวกั้นของตำรวจห้ามเข้าที่เกิดเหตุระบุเป็นเขตอันตรายห้ามเข้าไล่เลี่ยกันนะครับผมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจจุดเกิดเหตุที่ร้านขายอุปกรณ์ทำเบเกอรี่นะครับผม อยู่ใกล้ลานจอดรถโซนสามโดยตรวจสอบอย่างละเอียดที่ถังแก๊สคาดเป็นสาเหตุไฟไหม้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเสร็จสิ้นนะฮะขณะเดียวกันที่ลานจอดรถโซนสามมีการตั้งเต็นท์อำนวยการร่วมระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งสน.บางเขนสำนักงานเขตบางเขนกองทัพอากาศโดยตลาดยิ่งเจริญได้จัดพนักงานมาตั้งโต๊ะให้ผู้ค้าที่ถูกไฟไหม้ร้านเสียหายมาลงทะเบียนพร้อมทั้งระบุค่าเสียหายมีผู้ค้าจำนวนมากมาลงทะเบียนแบ่งเป็นสองโต๊ะนะครับคือร้านที่เสียหายบางส่วนและร้านที่เสียหายทั้งหมด ทั้งนี้นะครับผมผู้บริหารของตลาดยิ่งเจริญนะครับก็ได้ตั้งโรงเจเลี้ยงอาหารแก่ผู้ที่เดือดร้อนรวมทั้งจัดสถานที่ใกล้จุดเกิดเหตุให้ผู้ค้าขายของชั่วคราวด้วยนะครับผม นายสมศักดิ์บุญเลิศนะครับอายุวัยห้าสิบ ห้าสิบแปดปีเจ้าของร้าน ป้าอ๋อยปูเค็มหนึ่งนะฮะในร้านค้าที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดกล่าวอย่างเศร้าสลดว่าเปิดร้านตั้งแต่ตีสองถึงสี่โมงเย็นก่อนเกิดเหตุกำลังขายของได้ยินเสียงคล้ายแก๊สหุงต้มระเบิดมาจากร้านขายขนมตั้งอยู่ด้านหลังร้านตนนะครับ ห่างจากร้านประมาณห้าสิบเมตรนะครับมีไฟลุกเล็กน้อยครับช่วงแรกคิดว่าเจ้าหน้าที่ของตลาดน่าจะดับไฟได้ทันครับยังขายต่อยังขายของต่อแต่ชั่วเวลาชั่วเวลาไม่นานนะครับไฟไหม้นะครับได้โหมไหม้อย่างรุนแรงและลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับเพราะช่วงนี้มันก็อากาศมันร้อนนะนะ เนื่องจากนะครับมีพัดลมนะครับและ ร้านค้าส่วนใหญ่นะครับมีวัสดุที่ติดไฟง่ายทำให้ตนและ ผู้ค้ารายอื่นนะครับผมต้องหนีตายต้องหนีตาย ต้องหนีตายขนข้าวของนะครับออกจากที่เกิดเหตุอย่างโอลหม่านนะครับมี ไฟไหม้มีไฟไหม้ มีไฟไหม้ร้านค้าเสียหายเป็นจำนวนมากโดยร้านค้า ตนนะครับเสียหายประมาณ แปดแสน บาทนะครับด้านนายประสงค์วชิราวุฒิชัยนะครับผมก็เป็นเจ้าของร้านทองร้านทองดีนะครับที่ถูกไฟไหม้วอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้เผยว่านะครับเปิดขายร้านทอง ในตลาดมาได้สามสิบปี ตอนนั้นนะครับอยู่บ้านนะครับมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าร้านถูกไฟไหม้นะครับรีบขับรถมาดูนะครับเมื่อมาถึงพบไฟไหม้ ที่ร้านรุนแรงเข้าไปไม่ได้นะครับผมเลยออกมารออยู่ด้านนอกนะครับมองดูไฟไหม้ร้านด้วยความเศร้าและเสียใจมากนะครับทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุได้เก็บทองส่วนใหญ่ไว้ในตู้เซฟสองตู้ในร้านนะครับผม ในร้านประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะครับมูลค่าประมาณสามสิบล้านบาทนะครับแต่มีอีกบางส่วนนะครับอยู่ในแผงของร้านนะครับคาดว่าทองคาดว่าทองที่ที่โชว์อยู่ในตู้มูลค่า เสียหายกว่าหนึ่งล้านบาทนั่นเองนะครับแต่ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าตู้เซฟสองตู้นั้นทนความร้อนได้แค่ไหนนะครับจะส่งผลต่อทองในตู้อย่างไรนะเพราะการกดรหัส ถูกไฟนะครับหลอมละลายไปแล้วนะครับอีกทั้ง นะครับผมไม่ได้ทำประกันที่ร้านไว้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามอู้ไม่ได้ทำประกันที่ร้านไว้ด้วยน่าจะทำเนาะเออ ถ้าความร้อนคลายลงนะครับคงจะต้องเอาตู้เซฟไปฝากที่ห้องนิรภัยของธนาคารเพื่อรอการตรวจสอบนะฮะต่อมานะครับพลเอกพลอากาศเอกสิทธิชัยแก้วบัวดีนะครับผู้ช่วยผู้ผบทอนะครับผมและตัวแทนตระกูลธรรมวัฒนะก็นำโดยนายอริอริยะธรรมวัฒนะนะครับวัยสามสิบแปดปีหลานชาย นางสาวนฤมลธรรมวัฒนะนะครับหนึ่ง หนึ่งในคณะกรรมการตลาดยิ่งเจริญนะครับแล้วนายสายชนสวัสดิชัยนะครับผู้ผู้จัดการบริหารบริหารตลาดยิ่งเจริญนายสมบัติวรศิลป์วัฒนานะครับผอ.เขตบางเขนแล้วก็พลตำรวจ พลตรีนะพลตรีอรรถพลมีเสียงนะครับผมแล้วผู้กำกับสน.บางเขน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งโต๊ะร่วมประชุมบริเวณลานจอดรถโซนที่สองนะสรุปเบื้องต้นตรวจสอบพบว่าแผงค้าเสียหายหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแผงตลอด ตลาดเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้โดยตอนนี้พื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เปิดให้บริการแล้วทั้งนี้พลเอกพลอากาศเอกสิทธิชัยก็ได้กล่าวว่านะหลังรับแจ้งเหตุกองทัพอากาศนะก็ได้ส่งรถดับเพลิงและเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือทันทีเพราะรั้วติดกันนะครับมี มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะฮะมีอะไรก็ต้องช่วยจากนี้ทางกองทัพจะส่งสารวัตรทหารร่วมตรวจตรารอบตลาดนะครับกับทางตำรวจด้วยนะฮะด้านนายสมบัติวรศิลป์วัฒนานะครับผู้ผอ.ทางเขตบางเขนก็ได้กล่าวว่าตรวจสอบพื้นตรวจสอบพบว่าพื้นที่บางส่วนที่ถูกไฟไหม้ต้องรื้อถอนออกเขตเขตได้สั่งห้ามประชาชนและผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้าไปในพื้นที่จุดเกิดเหตุคาดว่าจะมีคนเดือดร้อนจากเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนเจ้าหน้าที่ตำรวจสสน.บางเขนก็ได้ตั้งโต๊ะรอรับการแจ้งความ ของผู้ค้าที่เดือดร้อนให้มาลงบันทึกประจำวันเพื่อส่งข้อมูลให้กับทางสำนักเขตต่อไปสำหรับร้านค้าในโซนอื่นๆที่ไม่ได้ถูกไฟไหม้นั้นก็เปิดได้ปกตินะครับผม จะปิดโซนจะปิดเฉพาะโซนที่มีไฟไหม้เท่านั้นนั่นเองเนาะขณะที่นายสายชนสวัสดิชัยนะครับผมผู้ผู้จัดการบริหารตลาดยิ่งเจริญก็ได้กล่าวว่าในส่วนความช่วยเหลือระยะสั้นตลาดก็ได้จัดพื้นที่ตั้งเต็นท์ลานจอดรถโซนสามไว้ให้กับผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบได้ขายของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนนะครับส่วนจะมีมาตรการช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าที่เดือดร้อนระยะยาวนั้นจะต้องพิจารณาต่อไปในอนาคตตอนนี้มีร้านค้าที่เดือดร้อนทั้งหมดสองร้อยแผงส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงนั้นต้องรอการตรวจจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนมูลค่าความเสียหายตีจำนวนเงินนั้นต้องมาสรุปอีกครั้งนะครับหลัง อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนั่นเองครับด้านนายอริยะธรรมวัฒนะก็ได้กล่าวว่าสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบยืนยันไฟไหม้ครั้งนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในอดีตของตระกูลครับโดยตลาดยิ่งเจริญทำประกันไว้กับบริษัทไทยไพบูลย์ประกันครับจำกัดอยู่ในเครือของบริษัทประกันภัยชีวิต เงินทุนประมาณเอ่อเงินทุนประกันนะครับหกสิบล้านบาทนะครับก็มีเงินประกันในส่วนของเขาเรียกว่าประกันตลาดนะประกันตลาดก็ก็ก็ยังก็ยังมีช่วยชดเชยให้ให้อยู่อยู่พอสมควรนะครับส่วนส่วนร้านทองเมื่อกี้เท่าที่อ่านในเนื้อความก็คือเนื้อเนื้อข่าวก็คือ เอ่อรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำประกันด้วยนะเออนั่นแหละเออก็ก็ต้องสูญเสียก็อาจจะได้รับชดเชยบ้างนะจากอ่าจากเขตหรือว่าจากจากเจ้าของเจ้าของตลาดเองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ